สวัสดีครับพี่น้อง ในตอนนี้ Resident Evil Village ได้เปิดให้ Pre-order และประกาศวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าเราเข้าไปดูที่หน้าร้านจะเห็นได้ว่าตัวเกมนั้นยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าในภาคนี้ผมค่อนข้างชอบสภาพบรรยากาศทีมเนื้อเรื่องและการออกแบบเอามากๆ มีทั้งมนุษย์หมาป่า คนยักษ์ ผีดูดเลือด แม่มด พ่อมด ผีดิบ อะไรที่เป็นผีนี่มีหมดเลย เราจะได้รับบทเป็นอีธานวินเตอร์ ชายผู้ผ่านเรื่องราวดีๆมามากมาย แต่ก็ยังรอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ ทางด้านมุมมองของเกมจะมาในรูปแบบ เอฟ พี เอส ซึ่งจะมีบางส่วนที่ให้อารมณ์คล้ายกับเกมผีในตำนานอย่าง Amnesia หรือ Outlast และในเกมพวกนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การทดสอบความแข็งแรงของขาของคุณ ว่ามันจะแข็งแรงสักแค่ไหน ซึ่งถ้าร่างกายคุณไม่ฟิตพอแล้วก็งานนี้แย่แน่ๆ เพราะคุณต้องใช้ขาที่ลีบเล็กวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดหรือต่อสู้เกือบตลอดทั้งเกม แต่ถึงอย่างนั้น Resident Evil Village ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนเกมข้างต้นที่กล่าวมาสักทีเดียว มันยังมีส่วนที่แตกต่างอยู่หลายส่วน สิ่งที่มีความคล้ายคลึงก็คือรูปแบบการเล่นเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่การนำเสนอเนื้อเรื่องนั้นค่อนข้างแตกต่างออกไป และสิ่งที่เราจะได้เจอภายในเกมนี้นั้นมีตั้งแต่การคลานเพื่อลอดผ่านตู้และซอกเล็กๆ หรือสำรวจสิ่งของต่างๆ ที่เราควรหยิบขึ้นมาดูพร้อมอ่านรายละเอียดข้อมูลให้ดี มันอาจเป็นเบาะแสสำคัญในการช่วยให้เรารอดชีวิตออกไปจากที่นี่ได้ การต่อสู้นั้นมีหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนสั้น ปืนลูกซอง รวมถึงการต่อสู้ระยะประชิดจะต้องคอยระวังหากศัตรูเข้ามาใกล้ๆ เราจะต้องตั้งการ์ดเพื่อป้องกันการโจมตีของศัตรู และเมื่อป้องกันสำเร็จเราจะสามารถถีบศัตรูได้ด้วย ศัตรูแต่ละตัวนั้นจะมีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไป เราต้องคอยแยกแยะให้ดีและคิดแผนรับมือที่เหมาะสมในการต่อสู้กับศัตรูแต่ละแบบ บางครั้งเราอาจจะต้องใช้สิ่งรอบตัวเข้าช่วยเหลือในการต่อสู้ เช่นถังน้ำมันที่ยิงแล้วจะเกิดการระเบิดขึ้นทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บและอาจถึงตายได้เลยทีเดียวเชียว เราสามารถคราฟของได้อย่างเช่นที่ปฐมพยาบาลหรือกระสุน ซึ่งระบบในส่วนนี้จะมีความคล้ายคลึงกับ Resident Evil สี่ และตามจุดต่างๆภายในเกมจะมีอาวุธ drop เอาไว้ เราสามารถเก็บมาใช้เพื่อช่วยให้เราเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นไปอีก อาจมีพวกยาหรือของต่างๆอยู่ในกล่องกระถางต้นไม้หรือแจกัน เราสามารถทำลายเพื่อเก็บมาใช้ได้ แน่นอนว่าพ่อค้าขายของจะกลับมาอีกครั้งในภาคนี้ แต่รอบนี้เขาจะมาในรูปแบบชายร่างท้วมหุ่นอวบอันแทน ไหวพริบและการสังเกตค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญในเกมนี้ ซึ่งเราไม่ควรพลาดแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันอาจกลายเป็นสิ่งสำคัญในอนาคตได้ เนื้อเรื่องในส่วนของ demo ที่ถูกปล่อยออกมานั้น จะเริ่มต้นจากการที่เราตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ในคุกใต้ดินที่หนึ่งบนโลก ภายในกระดาษข้อความเหมือนว่าจะเป็นของคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน และได้เขียนวิธีที่เอาตัวรอดจากที่นี่เอาไว้ เขาเขียนเอาไว้ว่าหากคุณอยากที่จะมีชีวิตรอดไปจากที่นี่ คุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่ผมจะบอก และแน่นอนว่าเราไม่ได้มีทางเลือกมากนัก เราต้องทำตามคำแนะนำของเขา เราต้องพยายามมองหาเส้นทางหรือแสงสว่างเข้าไว้ เพราะนั่นจะช่วยให้เราเจอกับทางออกไปจากที่นี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องซ่อนตัวอย่าให้พวกมันเห็น ไม่ทราบว่าซ่อนจากอะไรเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สิ่งดีๆแน่ๆ ผมบอกเลย สภาพสิ่งปลูกสร้างภายในบริเวณนี้นั้นเหมือนคุกสมัยยุคกลาง คือช่วงสมัยที่การสู้รบนั้นยังใช้ดาบธนูหรือเครื่องยิงหินอยู่ เราจะสังเกตได้จากกำแพงที่เป็นอิฐและจะเห็นได้ชัดว่ามีตะไคร่น้ำขึ้นอยู่ เป็นไปได้ว่าสถานที่นี้นั้นอาจมีความชื้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียว ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดอาจจะเป็นเพราะฝนตกหรืออยู่ใกล้แหล่งน้ำขนาดใหญ่ อย่างเช่นพวกแม่น้ำหรือน้ำตก แต่ที่แน่ๆคือมีน้ำจำนวนหนึ่งสามารถไหลลงมาที่นี่อย่างต่อเนื่อง และมีแสงอาทิตย์จำนวนเล็กน้อยส่องลงมาถึงที่นี่ได้จนเกิดตะไคร่น้ำขึ้น ซึ่งมันอาจเป็นอีกหนึ่งเบาะแสในการช่วยเราหาทางออกจากสถานที่สุดแสนน่ากลัวแห่งนี้ไปได้ เก้าอี้ทรมานแบบติดหนามหรือเตียงแบบล็อกแขนล็อกขาเราจะค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าของพวกนี้นั้นมีอยู่หลายชิ้นเอามากๆ เหมือนบอกเอาไว้ว่าสถานที่นี้ถูกออกแบบเอาไว้เพื่อทรมานนักโทษจำนวนมากโดยเฉพาะในระหว่างทางเราจะเห็นได้ว่ามีศพคนตายอยู่หลายคนมากๆ แต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไปมีทั้งที่ดูเหมือนตายมานานแล้วและเพิ่งตายได้ไม่นาน ศพที่ตายไปนานแล้วนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือน่ากังวลอะไรนัก แต่สำหรับศพที่เพิ่งตายไปนั้นเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณเตือนอย่างดีว่าอาจมีสิ่งที่สามารถทำอันตรายเราได้อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ สิ่งของภายในเกมบางอย่างนั้นเราสามารถเก็บไว้ในตัวเพื่อที่จะนำมาใช้ช่วยไขปริศนาหรือแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นไขควงประแจตะไบหรือเทียนไข มันอาจสร้างประโยชน์ให้กับเราได้ทุกเมื่อ จากสภาพแวดล้อมทำให้ผมรู้สึกว่าเราอาจจะอยู่ในถ้ำที่ลึกลงมาใต้ดิน ซึ่งลึกแค่ไหนนั้นผมไม่แน่ใจ แต่มั่นใจได้ว่าที่นี่คือคุกใต้ดินและเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของสิ่งที่ดุร้ายอย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าสิ่งที่ดุร้ายนี้จะไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีความคิดหรือไร้สติซะด้วย เพราะจากสิ่งที่เราได้เห็นนั้นจะชี้ชัดว่าเขาสามารถใช้ข้าวของภายในบ้านได้เหมือนมนุษย์ รวมถึงอุปกรณ์การทรมานต่างๆที่ถูกวางทิ้งไว้ แถมภายในบ้านยังมีศพของมนุษย์ที่ถูกดองไว้ในถังเหล้าอีกด้วย เรียกได้ว่าสถานที่นี้เป็นอะไรที่น่าสยดสยองและโหดร้ายใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ทันทีที่เราสามารถหาทางออกมาจากคุกใต้ดินได้นั้น สิ่งแรกที่เรารับรู้ได้เลยคือ เราอยู่ใต้ดินของบ้านหรูสุดอลังมาโดยตลอด ไม่ใช่ในป่าหรือภูเขาแต่อย่างใด สถาปัตยกรรมภายในบ้านนี้นั้นถูกตกแต่งมาอย่างดีด้วยสไตล์ยุโรปแบบมีเชิงเทียน ส่วนด้านล่างของบ้านถูกทำให้เป็นคุกเพื่อสนองความต้องการของสิ่งที่อาศัยอยู่ภายในบ้านนี้ มีสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยคือจากบันทึกต่างๆ มันถูกบันทึกไว้ในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านที่นี่จะมีแต่ผู้หญิงเท่านั้น และพวกเธอชอบใช้ความรุนแรงกับคนรับใช้ เรื่องราวถูกเขียนไว้ว่ามีครั้งหนึ่งคนรับใช้ที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้นทำงานพลาด แต่ไม่ได้บอกไว้ว่าพลาดแบบไหนอาจเป็นทำน้ำหกหรือทำอะไรสักอย่างไม่สำเร็จ เธอถูกลงโทษด้วยการเอามีดฟันเข้าที่หน้าทำให้เธอเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และมีแนวโน้มว่าเจ้าของบ้านพวกเธอนั้นอาจเป็นบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์อาจเป็นแวมไพร์หรือปีศาจอะไรสักอย่างที่มีอายุยืนยาวมากๆ เพราะพวกเธออาศัยอยู่บนโลกนี้มานานแล้วจากข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ สภาพภายในบ้านนั้นการตกแต่งค่อนข้างคล้ายบ้านทางโซนยุโรปและดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากเพราะมีห้องนอนหลายห้องรวมถึงห้องโถงที่ดูจะใหญ่เอามากๆมีการจุดเทียนไว้ทั่วเกือบตลอดทั้งบ้านเบาะแสอีกอย่างหนึ่งที่ชี้ไปว่าพวกเธอนั้นอาจเป็นแวมไพร์คือมีรอยสีแดงคล้ายเลือดติดอยู่ที่แก้วชาซึ่งมันอาจเป็นรอยลิปสติกก็เป็นได้แต่ผมว่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นรอยเลือดมากกว่าเยอะซะขนาดนี้เมื่อมาถึงตรงนี้ทำให้ผมนึกถึงยาที่ไว้ใช้เกี่ยวกับการทำปศุสัตว์ผมคิดว่ามันคงไม่ได้มีไว้ใช้กับหมูเป็ดหรือไก่อย่างแน่นอนหากพวกเธอเป็นแวมไพร์อย่างที่ผมคิดไว้มันน่าจะเอาไว้ใช้กับคนที่ถูกจับเอาไว้ในชั้นใต้ดินซะมากกว่าเพราะว่าเรานี่แหละคือสัตว์ของสถานที่แห่งนี้และจากบันทึกบางส่วนได้เขียนเอาไว้ถึงเทคนิคการบ่มไวน์สูตรดั้งเดิมจากปราสาทดิมิเทรียสคูนั่นอาจมีการใช้เลือดจากสาวบริสุทธิ์เป็นหนึ่งในส่วนผสมของเคล็ดลับความอร่อยเลิศรสกำแพงแกะสลักที่อยู่ภายใต้ชั้นใต้ดินแสดงให้เห็นถึงเหล่าทหารซึ่งเหมือนจะอยู่ในสมัยยุคกลางมีการใช้โล่ดาบธนูม้าและหอกเพื่อต่อสู้กันด้วยคนจำนวนมากแต่ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรทำไมพวกเขาถึงต้องสู้รบกันเช่นนี้หลังจากเราสำรวจไปรอบๆบ้านจนได้มาเจอกับหน้าต่างที่ถูกพัดด้วยแรงลมจากพายุหิมะจนเปิดออกทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมคาดเดาไว้นั้นไม่ได้ผิดไปไกลนักนั่นคือเรื่องของตะไคร่น้ำและสนิมบนรั้วของคุกอาจมีสาเหตุมาจากการละลายของหิมะที่เป็นผลจากการเปลี่ยนผ่านในหลายๆฤดูกาลก็เป็นได้ด้านนอกหน้าต่างเผยให้เราเห็นถึงต้นไม้ที่ดูคล้ายป่าแต่เหมือนว่าด้านหลังต้นไม้นั้นจะมีบ้านและไฟจุดไว้อยู่มันน่าจะเป็นอีกด้านของบ้านหลังเดียวกันกับที่เราอยู่ในตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้อย่างแน่ชัดคือคนรับใช้ที่เคยทำงานที่นี่ไม่ได้เรียกที่นี่ว่าบ้านแต่เรียกมันว่าปราสาทซึ่งจุดนี้ผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวโยงกับภาพแกะสลักของเหล่าทหารที่อยู่บนกำแพงมันอาจเป็นการต่อสู้เพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูที่มาบุกปราสาทหรือเป็นการเข้ายึดปราสาทของกลุ่มทหารที่แยกเป็นสองฝ่ายเพราะปัญหาภายในจนมาถึงขั้นนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าทหารทั้งสองฝ่ายนั้นการแต่งตัวของพวกเขาค่อนข้างคล้ายกันเป็นอย่างมากรูปวาดของชายที่กำแพงบ้านมีสิ่งที่คล้ายมือเล็กๆหรืออะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆเขาและมันเล็กมากจนไม่อาจบอกได้ว่าเป็นมือของอะไรแต่มั่นใจได้ว่านั่นไม่ใช่มือของมนุษย์อย่างแน่แท้เมื่อมาถึงตรงนี้ตัวเกมได้เฉลยในส่วนที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าพวกเธอนั้นไม่ใช่ตระกูลของมนุษย์หรือคนธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนเพราะมีค้างคาวจำนวนมากบินมารวมร่างกันและกลายเป็นคนแถมเธอยังพยายามจะสูบเลือดสูบเนื้อไปจากเราทำให้ตัวละครของเราต้องวิ่งหนีอย่างสุดแรงขาเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดโชคร้ายแต่ยังไม่ร้ายที่สุดเมื่อเขาเปิดประตูและเกือบหนีได้สำเร็จทันทีที่แสงจากประตูส่องเข้ามานั้นทำให้เขาเจอเข้ากับสาวร่างยักษ์แฝดคนละฝาระหว่างวูล์ฟเวอรีนและแวมไพร์เธอมีขนาดตัวที่สูงมากต่างจากผู้หญิงปกติทั่วไปเพียงแค่เผลอไปชั่วครู่เดียวเท่านั้นทำให้เขาถูกกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนเสียบเข้าที่ท้องเข้าอย่างจังตอนนี้สภาพเขาเหมือนลูกชิ้นปิ้งดีๆนี่เองและไม่มีใครรู้ว่าทุกวันนี้เขาเป็นตายร้ายดียังไงอีกเลยจากการที่ชาวเน็ตได้พยายามคำนวณเพื่อหาส่วนสูงของแม่สาวใหญ่อย่างดิเมเทียสคูด้วยการวัดที่ประตูรวมถึงคาดเดาจากการที่เธอต้องก้มหัวลงก่อนที่จะผ่านเข้ามาจากด้านนอกในตอนที่เธอยืนตรงตามปกตินั้นจะมีความสูงถึง สองร้ ร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตรหรือ แปด ฟุต หากนำไปเทียบกับกรอบประตูที่น่าจะมีความสูงประมาณ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และถ้าเธอสูงเท่านี้จริงๆแล้วก็เธอจะมีส่วนสูงมากกว่าผู้หญิงที่สูงที่สุดในโลกเลยทีเดียว จริงๆแล้วสาวใหญ่อย่าง Dimitrescu นั้นมีแรงบันดาลใจการออกแบบมาจากเรื่องเล่าตำนานเมืองของชาวญี่ปุ่น หญิงสาวร่างใหญ่ผู้มีส่วนสูง แปด ฟุต นามว่าฮาจิชาคุซามะนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นและได้ยินผ่านหูกันมาบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับ demo ที่ทาง Capcom เพิ่งได้ปล่อยออกมาให้เราเล่นกันไปนั้น ถือว่าเป็น demo ที่เน้นการโชว์กราฟิกสภาพบรรยากาศของเกมซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อให้ผู้เล่นได้เห็นศักยภาพของเครื่อง พี เอส ห้า กันอย่างเต็มตา และทางทีมงานของ Capcom ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ทาง Twitter ด้วยว่าสำหรับ demo ตัวต่อไปนั้นจะมีระบบทั้งหมดของเกมให้เราทดลองเล่นกัน ในส่วนเนื้อเรื่องหลักของภาคนี้นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สองถึงสาม ปีหลังจากช่วง Resident Evil เจ็ด ตัวละครหลักนั้นจะเป็นคริส เรดฟิลด์และอีธาน วินเตอร์ ซึ่งเราได้รับบทบาทในการเล่นเป็นพวกเขาทั้งคู่ และเราได้เดินทางจากหมู่บ้านเข้ามาสู่ปราสาทเพื่อตามหาลูกสาวที่ถูกลักพาตัวมายังสถานที่แห่งนี้ ในช่วงระหว่างทางก่อนที่เราจะเข้าไปในปราสาททำให้เราได้เจอเข้ากับชายร่างท้วมหุ่นอวบอัน ซึ่งเขาคือพ่อค้าขายของในภาคนี้ฉายาของเขาคือ The Duke เรานั้นสามารถซื้อของอย่างพวกปืนยากระสุนหรืออัปเกรดอาวุธได้จากเขา และดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักชื่อของเรามากพอสมควรจากชื่อเสียงที่ดังมาจนถึงที่นี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบสาเหตุว่าตัวเรานั้นไปทำอะไรมาก็ตาม ส่วนตัวผมนั้นค่อนข้างชอบระบบการต่อสู้ระยะประชิดที่เขาออกแบบมานะเห็นแล้วนึกถึงสมัย อาร์ อี สี่ Counter Attack ใส่ศัตรู แต่ผมก็หวังไว้ว่าในระบบส่วนนี้ที่ดูคล้ายกับระบบเก่านั้น จะมีอะไรที่มันดูแปลกใหม่ไปจากของเก่า เพราะมันจะช่วยให้เกมน่าเล่นมากยิ่งขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกไว้ว่า Resident Evil Village นั้นจะวางจำหน่ายให้กับ พี โฟร์ พี ห้า Xbox และ พี ซี ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ แล้วเจอกันใหม่ชาวคนชอบผีทั้งหลาย